ปิ่นได้รับสายจากชายนิรนามที่เสนองานทำความสะอาดบ้านให้เธอ เสียงปลายสายฟังดูใจดีและเป็นมิตร เขาบอกว่าเธอสามารถเข้าไปทำงานได้เลย กุญแจบ้านฝากไว้กับรปภ. ปิ่นตกลงรับงานโดยไม่ลังเล เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวออกไปทำงาน ชายนิรนามโทรมาอีกครั้งแจ้งว่าเขาติดธุระและไม่สามารถไปรับเธอได้ แต่ย้ำว่าเธอสามารถเข้าบ้านไปทำงานได้ทันที ปิ่นไม่คิดมากเพราะเคยรับงานลักษณะนี้มาก่อน เมื่อไปถึงหมู่บ้านเธอรับกุญแจจากรปภ.แล้วเดินเข้าไปในบ้านที่ได้รับมอบหมาย บ้านทั้งหลังเงียบผิดปกติเธอรู้สึกแปลกๆแต่พยายามไม่คิดมากขณะที่กำลังสำรวจห้องรับแขกเสียงน้ำไหลจากชั้นสองดึงความสนใจของเธอ ปิ่นขมวดคิ้วไม่ควรมีใครอยู่บ้านนี่นา มีใครอยู่ไหมคะ เธอร้องเรียกขึ้นไปด้านบนไม่มีเสียงตอบกลับ เธอชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเริ่มทำความสะอาด แต่ทันใดนั้น ปัง เสียงประตูเปิดกระแทกหญิงสาวร่างสูงโปร่งพุ่งเข้ามาในห้องนั่งเล่น ใบหน้าเธอบิดเบี้ยวไปด้วยความโกรธ ดวงตาแดงกับมือข้างหนึ่งถือปืนสั่นระริกชี้ตรงมาที่ปิ่น แกเป็นชู้กับผัวฉันใช่ไหม หญิงคนนั้นตวาดลั่น ปิ่นยกมือขึ้นปากสั่นระริกไม่ค่ะ ฉันแค่เข้ามาทำความสะอาด ยังไม่ทันสิ้นเสียงก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งลงมาจากชั้นสองอย่างเร่งรีบ ร่างของชายคนหนึ่งพุ่งลงมาขวางหน้าปิ่น แต่ก่อนที่เธอจะได้เห็นหน้าชัดๆหญิงที่ถือปืนกลับกรีดร้องออกมาอย่างโหยหวน ร่างเธอสั่นสะท้านก่อนจะทรุดตัวลงกับพื้นราวกับถูกบางสิ่งกดทับ แล้ว ทุกอย่างก็เงียบสนิท ปิ่นยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นลมหายใจเธอหนักหน่วงร่างของชายปริศนาและหญิงสาวหายไป ไม่มีร่องรอยว่ามีใครอยู่ที่นี่เลย แม้แต่เสียงน้ำจากชั้นสองก็เงียบไปแล้ว บ้านทั้งหลังกลับคืนสู่ความเงียบสงัด เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ปิ่นค่อยๆลืมตาขึ้นสายตากวาดมองไปรอบตัวทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมเหมือนก่อนที่เธอจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธอก้าวถอยหลังช้าๆมือเย็นเฉียบ เธอคงไม่คอวรมาอยู่ที่นี่ และคงไม่มีนายจ้าง คนไหนที่ติดต่อเธอจริงๆตั้งแต่แรก